ตั้มด้วยนะ หัวใจทั้งดวงยกให้ทนายตั้มเป็นอันดับที่หนึ่ง
แม่
ดีนะวันนั้นมากินก๋วยเตี๋ยวเป็ด ค่อยซ่อมเบิงอยู่ว่า โอ้ อันนี้ค่อยต้องเก็บเอาหัวใจค่อยแล้ว มันบ่เป็นเรื่องแล้วบาดนี้ ทนายตั้มมีแต่คนรักคนหลงเนาะ มันจะมีเสี้ยวหนึ่งหัวใจหรือเปล่าของยายจำลองนะ คุณทนายตั้ม
แม่ อันน่ะ แต่น้องเต้นน่ะ เป็นนักกีฬาทีมชาติเลยได้
นักกีฬาทีมชาติ
เออ
นักกีฬาทีมชาติก็ช่างพอ มีลูกตั้งสามคนแล้ว <laughs> ข้อยก็ว่าเจ้ามันยังบ่มีเมียเนาะ เห็นคือเด็กอยู่ บ้านแล้วพัดเมียมานำ เพราะว่า โอ้ย
ที่ว่าแม่ อันวันนั้นที่เขามาเนาะ ที่แม่สะกิดอะ โอ๊ย อันเป้ๆ บักอันนี้คือหล่อเนี่ย <laughs> บักอันนี้คือหล่อเนี่ย เพิ่นว่า บักอันนี้เด้อพี่น้องเอ้ย
บักอันนี้เด้อ บักอันนี้คือหมายความว่าคนอีสานนะ เขาเอิ้นบักนะ คือว่าคุณแทนคุณค่ะ ไม่ใช่คำบา คำหยาบนะคะ
เออ อันเขาเจ้าสิถ่ายหยังกับป๋าปึ้งบ่แม่ ป๋าปึ้งมาถ่ายคนหล่อนะแม่เนาะ แม่จะว่าเป็นจังได เอ้า เพิ่นมีช่องได้แม่เอ้ย
ช่องหยังวะ
เต็นท์ RS Channel พุ้นเด้อ
เต้น RS Channel เจ้าก็ไปกดไลค์กดแชร์ให้เต้น RS Channel ค่อยจะไปกดให้ทนายตั้ม
เออ เป็นผู้ช่วยทนายตั้มนะคะ เนาะแม่
ซ่อมเบิ่งอยู่เด้อค่ะ ถ้าหากว่าเธอนั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเราสิเป็นไปได้บ่ บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดัน แต่ว่าฉันนั้นได้แค่เธอ ได้แค่มอง
อยากให้เขาป๋าเมีย อยากให้เขาป๋าเมียเร็วขนาด
ผัวเขาคือเป้าหมายของข้อยเด้อ เจ้าอย่าหลุดเด้อ
แม่ว่าอะไรเมื่อกี้
ผัวเขาคือเป้าหมายของยายจำลองนะคะ เจ้าอย่าปะผัวเจ้าเด้อ ออก ต้องไปติดๆ เด้อ ผู้ใดเป็นเมียนะ ว่าซั่นเลยเซ็ตยายจำลองเด้ ข้อยขอบอกเจ้าคักๆ เด้อ อันนั้นอันบัวพันธุ์ร้องเพลงอย่างนะ
บัวผัน บัวผันนั่งโซ
เออ น่ะ อันนั้นฮักผัวเขา อย่างวะ ผัวเขาผู้บ่าวค่อย
แม่นบ่
แม่นบ่แม่ เป้าหมาย
พี่ทนายตั้มก็มีลูก อ่ะ นั่น เป็นว่าแล้วตัว
เหลือแต่ทนายรัชพลน่ะเลยเนาะแม่เนาะ
อันที่ไปร้องกับอันนั้นไง กับเพชรสารัตน์นะ คารมคารอ
โอ้ย เมื่อยด้วยกู
เพื่อนได้อยู่บ่เนาะนี่
บัตรจิเหลือ บัตรจิเหลือ บัตรมือเหลือเท่านั้น
เหลือทนายรัชพล แล้วสูตร
บัตรจิเหลือ มันเหลือทนายณัฐพลสติ โอ้ย ก้อยก็บ่เทียบเทียมราชมีเพิ่นเลยเนาะ แล้วว่าเปล่งแสงเลย
โอ้ยอีแม่ โอ้ย
มื้อนั้นน่ะตื่นว่าคอยก็ตื่นเพิ่นเพิ่นก็ตื่นคอย เฮ็ดหยังเพิ่นจังตื่นบ่โบใหญ่โพด
โอ้ยอีแม่น่ะ
โอ้ยเมื่อยเด้
เมื่อยนะเสือ
เบื่อ โบยายนั่นใหญ่คุณนายรัฐพลเพิ่นก็ว่าพอหงายเงิบขึ้นมาโอ้โหคุณยาย <laughs> คือแต่งโบใหญ่แท้เพิ่นว่า
บัตรสิเหลือบ่แม่
โอ้
โอ้ย
ย
เมื่อย
โอ้ยมวยดิบัตรสิเหลือเป็นเหลือให้ทนายณัฐพลสันติโอ้ยข้อยก็บ่เทียบ
แล้วก็รออยู่
รออยู่แต่ว่ายายก็บ่เทียบรัศมีเพิ่นเลยเนาะ
แล้วก็
งั้นทนายตั้มแบบนี้ค่อยยังชั่วแน่เทียบรัศมีแน่น้อยนึงพอมีแหงเดินไปแน่จักน้อยนะ
หัน
มีลูกจะคนเหรอ
ฮะ มีแต่
มีลูกก็บ่เป็นหยังดอกยายบ่ตีดอกมีเมียยายก็บ่ตีได้เดี๋ยวนี้
เออ
โอ้ย
พ่อผัวเขาคือเป้าหมาย
เออ
ป้าบัวขาวคือเป้าหมายนะจ๊ะ
อืม โอ้ยสมัครน้ำนะ
ไม่หยัง โอ้ ธรรมดาค่ะพี่น้องธรรมดาทุกคนมันก็ต้องอ่านกินเด็กเพราะฉะนั้นนะเด็กนะถ้ากินแล้วผิวพรรณจะดีนะคะผิวพรรณจะนุ่มนวลไม่ต้องทาแป้งก็ได้ค่ะเพราะกินเด็ก
แม่อันนั้นเพิ่นนั่นนะทนายตั้มก็ต้องเต้นนะส่งกล้องมาให้เฮาน่ะผู้ละกล้อง
กล้องยังบัน
กล้องจะได้สิฮอดมื้อใดส่งมาเมื่อวานนี่เนาะคะแนนจะเป็นพวงหลีดเนาะแม่เนาะ
วู้ วู้ ทนายตั้มมีลูก3 คนเลยเป๊ะ
ฮะก็สร้างแล้วแล้ว
บาดเพิ่นสิว่ามันก็สร้างแล้วเด้ บาดเพิ่นสิว่ามันก็สร้างแล้วเด้ว่ะป้า
เราบ่ได้เอามานำน่ะแม่นพ่อแม่
โต แหมยายอ่านกินเด็ก ว่าชานจ้าอ่านกินเด็กเนาะ
เราบ่ได้เอามานำ
โอ้ลูกบ่ได้เอามาเนาะ
แต่มันหาน้องเต้นว่าเอามาแม่มื้อนั้นว่าสิบ่ขายบักกะบกให้แน่
ก็ย่าดอกเล่าบ่ได้เอามาจากคนมามื้อนั้นก็เห็นย่างมายงยงผู้เดียวนึง
เออ เราบ่มีหลักฐานเนาะแม่เนาะ
ไม่มีหลักฐานเราก็อภิทนายไม่ได้ค่ะ คุณทนายคะอย่าว่ายายกับน้องเป้ละลาบละล่วงเด้อยายว่าหยอกเจ้าซื่อเจ้าอย่าเอาไปลงข่าวเด้
บ่ได้ย่านถือข้อหาอ่านกิน
ย่านถูกข้อหาอ่านกินทนายตั้มค่ะ เพราะว่าน้องเป้กับยายนั้นรักเจ้าเหมือนลูกเหมือนหลานได้ผุนบัตรสิเว้า ลงท้ายพนยานพิษ
วันย่านถือข้อหานักว่าซั่นบ่แม่ โอ้ย
ถูกข้อหาพรากผู้เยาว์ เพราะว่าได ยายเพิ่นอายุ 56 แล้ว เราไปพรากผู้เยาว์แล้วเฮ็ดแนวใด เพิ่นไปขังรวมตอนแก่ มันเหลือแต่แก้วกระเว้งออกมา เพราะว่า น้องเป้ก็พันขังรวมนะคะ คุณแม่ คุณหญิงแม่กับคุณหญิงลูก ไผสิไปส่งเขาบัดนี้
สุมเจ้าสิ
พ่อเฒ่าทาก็บ่ได้ไปส่งเด้อ เออ
ตายแล้วเนาะ
ไม่ไปส่งได้ แล้วก็ฝาชีน้องเป้ก็ไม่ไปส่ง พอดีแล้วเราสิทีบเข้าไปอีกเลย เพราะอ่านกินเด็กค่ะ อย่าหาว่าบ่เตือนเด้อ อย่ามาทำตัวเหมือนยายจำลองนะ เมื่อนี้ยายเว้าม่วนๆ นะ ไปสิเว้าบ่ม่วน
ลอยนะแม่
ลอย
หัวหลาย
จะไปกินก๋วยเตี๋ยวเป็ดติ จะอยากข้าวอยู่บ่เดะนี่
กินน้ำมาสองแก้ว
ไม่ นี่น้ำพอนี่ เจ้าอยากก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็ไปสั่งเลย
อิ่ม
เอาเว้าจมเจิงเลยอันนี้
อิ่มอีหลีเนี่ย หัวหลาย กินเด็กแล้วอันน่ะอิ่มบ่ซั่นนะแม่
อิ่มอกอิ่มใจ
เออ เว้าขวัญ
โอ้ย ข่อยอยากหัวจักเด้เนาะ เพิ่นส่งอีหยังมาให้เด้ คันเพิ่นส่งแขวมาเต้ ข่อยสิชมนำหน้าเจ้าของ
อย่าย้อมผมว่าจังได๋
อย่าย้อมผมไม่ต้องส่งมาดอก ซื้อแถวนี้ก็ได้ค่ะ เอาผัวตำรวจ มันปวดหัวค่ะ เอาผัวตำรวจปวดหัวนะคะ อย่าไปคิดจะมีผัวตำรวจค่ะ มีผัวชาวนาเลยดีแล้ว มันได้ข้าวเต็มยุ้งเต็มสาง พอเงินไม่มีก็ยกข้าวไปขายค่ะ ถ้าเอาผัวตำรวจนี่มาได้เก็บขวด เก็บ
เก็บขวด
นะคะ
เก็บขวด อันล้างโต๊ะ อันล้างจานเนาะแม่
ล้างจานล้างแก้วได้ ไม่เอาค่ะ ยายไม่เคยคิดจะมีแฟนตำรวจค่ะ ไม่เคยเลย
พวกนี้แหละมาอันน่ะจับตอนนั้นน่ะซื้อเลข
เดี๋ยวเผลอๆ นะ ค่อยไปนั่งเป็นเจ้ามือแล้วผัวเจ้าของก็มาจับเจ้าของเลย จะว่าจังใดเนาะ ไม่เอาค่ะ อยู่แบบนี้ละดีแล้วค่ะ